วันนี้เรามี G สามสิบ Alpina นะครับ คุณลูกค้าต้องการอัปเกรดครับ มีแอมป์กับ processor ไปแล้วครับ ต้องการอัพลำโพงและเครื่องเล่นนะครับ เราเลือกใช้ Alpine ครับ UTX M ศูนย์ แปด ครับ Hi Res Audio นะครับ ลูกค้าต้องการเล่น Hi Res นะครับ ลำโพง Elate Titanium ครับซาลาเปาพิฆาตครับตัวนี้ครับ ซาลาเปาพิฆาตครับ แล้วก็คู่หลังสุดครับก็จะเป็น Virtus นะครับ center จะเป็น Virtus นะครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับ โอเค Elate Titanium ก็ลงเป็นที่เรียบร้อยครับซาลาเปาพิฆาตครับ นี่ครับ Morel Elate ก็ลงที่เรียบร้อยครับในทวิตเตอร์ครับ Morel คู่หลังก็ลงที่เรียบร้อยครับ Sub Ultimo ครับ ตัวท็อปสุดครับของ Morel ครับ มหากาฬครับ สิบสอง นิ้ว สักครู่เดียวครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สิบสาม Channel เต็มเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็น system ที่ใหญ่จริงๆครับ ในเอ่อ ดี ไฟว์ เอส คันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงครับ สักครู่เดียวครับ โอเคครับ Alpina G สามสิบ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเป็นเอ่อ Alpina แท้นะครับ ดูตรงบริเวณนี้ครับ มีชิปมาจาก ยู เค Spec เลยครับ คันนี้ไม่มี Apple CarPlay มานะครับ เราจึงทำ Apple CarPlay ไว้ให้คุณลูกค้านะครับ โดยเสียงนะครับผ่านระบบ fiber optic นะฮะ อยู่ใน Optic สองนะฮะช่องนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ไม่พอครับ คันนี้ครับ Alpine ด้วยครับ UTX M ศูนย์ แปด เครื่องเล่น Hi Res นะครับ ลูกค้าชื่นชอบใน Hi Res นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันครับท่านผู้ชมครับ สักครู่เดียวครับ Apple CarPlay ครับ แล้วคุณลูกค้าเป็นคนนั่งฝั่งซ้ายนะครับตำแหน่งที่ผมนั่งครับ ครับ สิบสอง นิ้วครับ Ultimo ตัวท็อปสุดครับ โอ้ โอ้ แนวครับ ซักเกอร์เนี่ย Morel ครับ นี่ครับ เล่นไฟล์ Hi-Res นะครับ สัญลักษณ์ Hi-Res จะขึ้นมาเลยครับ โอเคครับ ไปลองฟังเสียงครับ Hi-Res Audio ครับ เอ็ม ศูนย์ แปด ครับ
As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto, and his mama cries. 'Cause if there's one thing that she don't need, it's another hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child needs a helping hand, or he'll grow to be an angry young man someday. Take a look at you and me.
นี่ครับ โอเคแล้วลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผม Tony Dr.Sound ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ